เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราดีใจมากเพราะเราก็เป็นหนึ่งคนที่เคยไปวิ่งที่สวนลุม
ผมเสียใจนะทำไมต้องเอาเพื่อนผมออกไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ ก็คุณมันต้องมีการปรับอะไรกันบ้างเขาเรียกปรับภูมิทัศน์
ไม่ใช่ มันไม่ธรรมชาติมันไม่ธรรมชาติ
มันเยอะมาก
มันจะธรรมชาติขนาดนั้นไม่ได้มันอันตราย
ผมเคยไปวิ่งแล้วผมเจอเพื่อนเขา
ตัวเงินตัวทองเนี่ย400 กว่าตัวนะคุณที่นั่นน่ะใช่
จริงครับ
400 อ่ะใช
400 นะแจ๊ค
400นะคุณ
ถ้า
่
เอามารวมกันน่ะ แล้วแกวิ่งอะแกวิ่งได้เปล่าล่ะ
<laughs> โอเคเยอะไปเยอะไป
คือมันเคยมีอุบัติเหตุด้วยคนปั่นจักรยานแล้วก็ชนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนกลัววิ่งไปวิ่งมาแล้วเจออย่างเงี้ยก็ตกใจ
เออมันเยอะ
เออเหมือนอยู่เหมือนกัน
เหมือนไหมเหมือนนะเขาก็เลยมีการปรับเปลี่ยนกันหน่อย
ใช่
จะย้ายขนย้ายออก
ตัวเฮ่ตัวเฮ่
ย้ายไม่แต่ว่าคือไม่ได้ไปทำอันตรายไม่ได้ไปฆ่าเขาก็
ไป
ครับ
คือจะมีการย้ายไปที่สถานีเขาเรียกว่าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนนะคะที่จังหวัดราชบุรีเพื่อที่จะดูแลต่อไปนะคะคือนอกจากที่จะจับตัวเงินตัวทองแล้วเนี่ยกทมเนี่ยยังจะทำความสะอาดพื้นที่ทั้งภายนอกและภายในนะคะจุดบริการต่างๆเพื่อให้คนที่มาใช้บริการเนี่ยได้รับความสะดวกมากที่สุดซึ่งจะเริ่มวันที่
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
20 กันยายนนี้นะ
อ
อ๋อื
ม
คะใช่
ก็คือไปอยู่ที่ที่ดี
อังคาร
ไปอยู่ที่
แหละไป
หน้า
ที่ดี
อยู่ที่ที่ดี
ค
ใชื
อจ่ริงๆเนี่ยถ้ามีเยอะเกินไปมันทำให้ระบบนิเวศเนี่ยเสีย
อ่า
ไม่ดีแล้วก็ทำให้ตลิ่งเสียอะไรอย่างเงี้ยพังได้
ก็เลยต้องผ่องถ่ายไปหน่อยนึง
ใช
ไปป่รับระบบนิเวศอีกที่หนึ่งไง
ใช่
แต่บางทีถ้าเจอเยอะๆก็ตกใจเหมือนกันนะ
โอ้โห
ตกใจนะหนูก็ตกใจ
ไม่ต้องเยอะอะตัวเดียวก็ตกใจอยู่แล้วยาว
ไม่แต่เขาไม่
สมมตินี่
มากเลยอะ
ทำลาย ไม่ทำร้ายใครอยู่แล้วนี่
หนูเจอ เอ้ยมันตกใจนะบางทีเราปั่นจักรยานน้ำอยู่เดี๋ยวแผล
อ๋อ ใช
มาแพร่แวดอยู่ข้างๆมันก็ตกใจ
คุณเขาอะจังหวะไม่ได้ค่อยลงจังหวะ
เออคุณ
เออ
บางทีแบบพยายามเปิดที่กั้นปั๊บคุณเขาก็ยาวขวางเลย
คุณ ใช่ไม่ได้นะ
ใช่ นะครับผม
ก็ไม่เป็นไรค่ะไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก็ดีนะจะได้ไม่ต้องมีคนทำร้ายไม่เจ็บตัวด้วยน่ารักจะตาย
ใช
จ้ะ
ใช่แล้วครับ
่ค่ะ
อ่ะ
ก็จบเรื่องนี้ไปมา
400ก็มีวันนี้
ตีอะไรอีกอะ
ก็เมื่อกี้กัน400ตัว400
อะไรอะ
โอ้ยพอแล้ว
ไม่หรอ
เฮ้ยไม่ขอเล่านิดนึงได้ป่ะ
คลิป
อ่ะพี่
อ้าว
ไปปล่อยปลา
ย่าอ่ะ
ค่ะ
ที่ไหนคะ
แล้วก็เจอตัวหนึ่ง
อ่ะเขียนเลขมา
ไปปล่อยไม่ แล้วทีเนี้ยตอนเราไม่ได้ตีเลขแล้วทีเนี้ยแม่บ้านไม่ใช่แม่บ้านสิคนแถวนั้นอ่ะเขาก็ไปตีแรก
เจอตัวอะไร
ตัวเงินตัวทอง
หรอ
อ๋อ
แม่คนแถวนั้นอ่ะเขาก็ไปตีเลขเป็นแบบเหมือน
หรอ
สี่ขา
อ่า
แล้วก็หนึ่งตัวเขาก็ไปตีเป็น41อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาถูก
อ่า โอ้ยตายแล้วยาก
ก็ถูกไงล่ะ
คือเราไปปล่อยปลาครั้งต่อไปอ่ะพระบอกว่าเนี่ยที่โยมมาปล่อยปลาวันนั้นน่ะ
จริงเหรอ สี่ขา อ่า
ชาวบ้านอ่ะเขาไปตีเลขนะเพราะว่ากำลังปล่อยปลาแล้วแบบตัวเงินตัวทอง
แล้วถูก
เราก็แบบ
วิ่งแบบฝ่าฝูงชนมาแบบพวกเราก็กรี๊ดกราดกันใหญ่เลยใช่
อ๋อเหรอ เหรอ
สรุปว่าได้เลขจริง
โอ
โอ้โห้
ย
แล้วไงแล้วเขาซื้ออะไรมาให้หม่ามีมาซื้อคุกกี้มาคุกกี้
โอ้ ซื้อคุกกี้
ไม่ได้ซื้อดี
โอ้ก็ไม่ให้อะไรหมามีเลยอ่ะหมามีไม่ได้อะไร
ไม่แต่มี
ทำไม
เลยอ่ะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
ดูกันจบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับใจเย็นๆก่อนนะครับผมคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปไหนนะฮะกด Subscribe ก่อนเลยนะครับด้านล่างนี้นะฮะแล้วคุณจะไม่ตกข่าวอีกต่อไปเชื่อผมกดเลยครับ